เตาสนามอเนกประสงค์สำหรับนักแคมปิ้งเดินป่า PRIMUS LITE PLUS สวัสดีครับ พบกับปะป๋าพาเที่ยวครับผมอยู่ในช่วงป๋ารีวิว รอบนี้ครับผมเราก็มารีวิวอุปกรณ์เดินป่าของเราเองครับผม ตัวนี้ครับผมเป็นตัว PRIMUS LITE PLUS ครับผมเป็นอุปกรณ์เตาสนามเดินป่าครับผมที่เป็นหม้อและก็แก้วในตัว มันเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเปิดกล่องด้านในกันดูว่ามันเป็นยังไง
โอเค ทาดา
นี่
ด้านในกล่องนะคะ สิ่งแรกที่เราจะเห็นเลยก็คือตัวหม้อค่ะ
อ๋อ
โดดเด่นมาก ซึ่งตัวหม้อนะคะจะทำจะทำมาจากวัสดุที่มีน้ำหนักเบา
อืม
แล้วก็ส่วนตัวผ้านี้นะคะ จะทำมาจากผ้า G-1000 นะคะ
อืม
ซึ่งจะมีคุณสมบัติคือทนความร้อน เราสามารถจับแก้แบบนี้ได้เลย ทั้งๆที่น้ำเดือดอยู่
ตรงใต้หม้อตรงนี้ครับผมจะมีลักษณะเป็นเหมือนรังผึ้ง เวลาเราจุดเตาแก๊สอะลมมันจะไม่เข้า แล้วไม่จำเป็นต้องใช้ไฟแรงนะครับ หม้อนี้ก็เดือดไป ตามสเปคมันนะครับ มันบอกว่าถ้าต้มน้ำนะครับผม มันจะเดือดอยู่ที่ สองนาที สี่สิบห้า วินาที โดยที่ความจุของตัวหม้อนะครับผมมีขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร เดี๋ยวเราจะลองทดสอบดูนะครับว่ามันจะเดือดที่ สองนาที สี่สิบห้า วิไหมนะครับผม ส่วนฝาตรงนี้ครับผม เป็นฝาที่มีรูระบายตรงนี้นะครับ ตอนต้มน้ำเดือดแล้วเราสามารถเทน้ำผ่านรูนี้ได้ด้วย อ่า ส่วนผ้าตัวนี้เราสามารถถอดไปแยกเพื่อไปซักได้
ใช่
อ่า เป็นเหมือนตรงนี้มีไปตีตุ๊กแกนะ ติดอยู่กับหม้อกับแก้วได้เลย
ใช่ค่ะ
ส่วนตรงสายรัดตรงนี้ครับผม
เหมือนจะไม่มีประโยชน์แต่มีประโยชน์มาก
ตรงนี้ครับผมเป็นอุปกรณ์อะแดปเตอร์นะครับ ที่เอาไว้ใช้ต่อพ่วงกับเตา เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังอีกทีนึงว่ามันใช้งานยังไงนะครับ สายรัดตรงนี้มันทำได้สองแบบนะเดี๋ยวลองประกอบดูก่อนเนี่ยประกอบก็ง่ายนะ ไม่ได้ยากด้วย
อืม
โอเค สายรัดตรงนี้ครับผมทำงานสองแบบครับผม อย่างที่หนึ่งก็คือเอาไว้ใช้ล็อกฝาหม้อนะครับ จะมีเหมือนหูตรงนี้เป็นเหล็กเกี่ยว ก็เกี่ยวแล้วก็คือจะล็อกหม้อได้เลยนะ เก็บสะดวกพกพาง่ายนะล็อกฝาไม่ให้หลุด อีกอย่างหนึ่งครับผมสำหรับสายรัดตัวนี้ นี่ก็คือพลิกมาด้านล่างก็จะมีที่เกี่ยวเหมือนกัน เกี่ยวตรงนี้สามารถทำเป็นที่จับเหมือนแก้วได้ด้วยอ่าก็คือทำงานได้สองระบบเลยทั้งหม้อทั้งแก้วอยู่ในตัวเดียวกัน ถือว่า work มาก ตรงผ้าครับผมสีผ้ามีหลายแบบมาก สีฟ้า สีเหลือง สีดำที่เห็น
ใช่มีหลายสีให้เราเลือกแล้วแต่คนจะชอบ
ก็ สวย ใช่ มีโลโก้ชัดเจนครับผมของ PRIMUS LITE PLUS ก็ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ โลโก้คนละแบบ ตัดเย็บอย่างดี ผ้าดี
ต่อไปคือหัวเตาค่ะ
เป็นรูปทรงเหมือนสามเหลี่ยม ดูแปลกตานะครับ ตรงหัวเตาตรงนี้ครับผม จะมีเหมือนเหล็กที่เกี่ยวอยู่กับตรงหัวเตา อันนี้เอาไว้ตัวล็อกล็อกหม้อ ล็อกกับหม้อนะครับผม ลักษณะการทำงานครับผม ตรงนี้จะมีเห็นเป็นปุ่มสีแดงๆ ตรงนี้เป็นลักษณะการทำงานเหมือนไฟแช็กนะ พอเราเปิดเตาแก๊สปุ๊บ เรากดตรงนี้ครับผม ลักษณะมันเหมือนเขาเรียกอะไร แมกแมกเนโตอ่ะ กดแป๊กแป๊กแป๊กนะครับ
อ่ะลองกดดู
เรากดดู อ่ะอย่างนี้ถ้าเราเปิดแก๊สแล้วเรากดนะครับ ไฟก็จะติด ไฟก็จะทำงานเลย
ซึ่งก่อนก่อนจะเปิดแก๊สเราก็ต้องมาเปิดตัวนี้ก่อน volume เปิดปิดแก๊สก็จะมีเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบ ลดหรือเพิ่มแก๊สได้ตัวนี้
อ่าโอเค
พอเราเปิดแก๊สปุ๊บตรงนี้ แล้วเราให้มาจุด
อืม
จุดไฟตรงนี้ค่ะ แล้วมันก็จะ
อ่า ขึ้นมา
ผุด
จากที่ใช้งานมาก็ใช้งานง่ายนะ หลังจากที่เราเปิดปุ๊บแล้วกดทีเดียวก็คือได้เลย
ต่อไปค่ะ ภายในกล่องก็จะมีอุปกรณ์เสริมให้เราอีกสามอย่าง
อ่า
อย่างแรกเลย
ตัวนี้คือ ตัวนี้ครับผม เป็นฐานรองเตาแก๊สซาลาเปา เดี๋ยวดูกันว่ามันใช้งานยังไงนะ
อือฮะ
อ่า อันนี้คือเชือก
นี่ค่ะ
เชือกของที่เขาแถมมาให้ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันใช้งานยังไงอีกทีหนึ่งนะ
ส่วนอันนี้อะแดปเตอร์ชิ้นที่สี่
ก็คือเป็นเหมือนตัวสำรองนะครับ กันหาย
ใช่
คือถ้ามันหายอ่ะ เราไม่สามารถหาซื้อได้ไง
ใช่
นอกจากไปขโมยคนอื่นเขา
<laughs> บ้า
อุปกรณ์ทั้งหมดในกล่องที่เราเปิด unbox ขึ้นมาใหม่ จริงๆเราอุปกรณ์นี้เราเอาไปใช้มาแล้วนะ ก็คือถือว่าใช้งานได้ดีนะครับผม
อืม
ภายในก็จะมี manual ให้ด้วยนะครับ เป็นคู่มือการใช้งานดีกว่านะครับ เป็นทั้งภาษาอังกฤษกับภาษาต่างประเทศนะ พวกจีนพวกอะไรนะ เราไม่ได้เปิดใช้ เราไม่มีภาษาไทย
แล้วก็เป็นภาษารูป <laughs> ที่เราเข้าใจ
แล้วก็เป็นรูปมาเปิดดูเอานะครับผม อุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ในกล่องของ PRIMUS ครับผม จะไม่รวมเตาแก๊สซาลาเปามาให้นะครับผม
อือฮึ
ในกล่อง PRIMUS ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไป test ขั้นตอนการใช้งานดูว่ามันเป็นยังไงนะครับผม ไป โอเค เรามาถึงขั้นตอนการใช้งานของตัวเตา PRIMUS LITE PLUS นะครับผมว่ามันจะใช้งานยังไง ก็เราต้องมีเตาแก๊สซาลาเปาด้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ รูปทรงเหมือนซาลาเปา มีหลายขนาด แล้วแต่ว่าจะเลือกใช้ขนาดไหน อ่ะ ขั้นตอนการต่อทำยังไงครับผม
ก็เปิดฝาตัวนี้นะคะ เปิดฝาแก๊สซาลาเปา
อ่า
แล้วก็เจาะ
หัวเตา
เจาะหัวเตากับแก๊ส
ลักษณะมันจะเป็นเหมือนน็อตหมุนเข้าไปนะเป็นหัวน็อตหมุนเข้าไป
ซาลาเปา ใช่ค่ะ แต่เพื่อความเพื่อความมั่นใจเราหมุนตัวนี้ให้ไปทางลบให้สุดก่อน เพราะเวลาหมุนเราหมุนเข้าเวลามันต่อกันอะถ้าเราไม่หมุนให้ไปทางลบให้มันสุดอะมันแก๊สมันจะรั่วได้
มันจะได้ยินเสียงดังฟึดเล็กๆอ่ะอ่ะ
อืม อ่ะ
ต่อก็หมุนให้สนิทก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม
ใช่ค่ะ แล้วต่อไป
แล้วก็เอา PRIMUS ตรงที่หัวเตาอ่ะ มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะ แล้วตรงเนี้ยที่หัวเตาอ่ะ มันจะเห็นเป็นเหมือนเหล็กเส้นเล็กๆ ตรงเนี้ย ให้เราอ่ะ เอาใส่ให้มันตรงกับสามเหลี่ยม เหมือนเล่น puzzle ตอนเด็กเลย ต่อให้ตรงบล็อกตรงช่องมันอ่ะ
ใช่
แล้วก็หมุนนะครับผม
อ่ะ เราก็เล็งให้มันตรงตรงรู
อืมอ่ะ
อ่ะเข้าแล้ว
อ่ะ แล้วก็หมุน
แล้วก็หมุน
ปึ๊บ หมุนไปทางขวาโอเค
เรียบร้อย
ก็คือล็อก เนี่ย ก็ไม่หล่นนะ แต่ถ้าให้มีน้ำอยู่ก็จะเทอย่างงี้
<laughs>
หกชิบหายหมดแล้ว หลังจากที่หมุนเสร็จนะครับผม เราก็เอาน้ำใส่เพื่อที่จะรอเปิดเตาแก๊สนะครับผม
ใช่ ไหนน้ำเราเนาะ
นี่ครับน้ำ อันนี้คือกระบอกใส่น้ำของเรา เราใส่มาที่บ้าน
เอา เอา ศูนย์จุดห้า ลิตรเนาะก็คือ ห้าร้อย มิลลิลิตรนั่นแหละ
อ่า เราใส่ ห้าร้อย มิลลิลิตรเลย
เราจะได้ทดสอบดูว่ามันใช้เวลา สองจุดสี่ห้าจริงหรือเปล่า
อ่าโอเค
โอเค โอเคอ่ะ
โอเค ห้าร้อย มิลลิลิตรครับผม
แล้วก็ปิดฝา
ก็ก่อนที่จะเปิดต้มนะครับผม ทางเซลล์คนขายเขาก็แนะนำนะครับว่าให้เราเอาหูล็อกตัวนี้ครับผมไปล็อกกับฝาไว้นะฮะ เพราะว่าถ้าเอาหูล็อกตรงนี้หูเคาะที่เหล็กเกี่ยวมันอะเป็นเหล็ก ถ้าเกิดเรามาคล้องตรงฝั่งที่ไปเป็นหูจับแก้วอะมันอาจจะทำให้ผ้าตรงที่หูจับตรงแก้วฝั่งนี้ละลายได้ เพราะว่ามันติดกับใกล้ๆกับเตานะ อ่า แต่ถามว่าเป็นไรไหม ตอน ตอน ตอนก่อนหน้านั้นอะเราก็ใช้เกี่ยวมาทางตรงแก้วนะ มันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ
อืมแต่เพื่อเพื่อการทำงานที่มีประสิทธิภาพ
ก็ดี ก็คือ save อายุการใช้งานมาด้วย
ทำตาม ใช่
อ่า
ทำตามที่ทางพี่เซลล์เขาแนะนำนั่นแหละ
เขาแนะนำดีกว่า โอเค
ต่อไปขั้นตอนการเปิดแก๊ส
เดี๋ยว ขั้นตอนการเปิดแก๊ส เอ้ย <laughs> ขั้นตอนการเปิดแก๊ส
หนึ่งนะคะ หมุน
หมุนปรับ volume ก่อนไปที่บวก
ใช่ไปทางทางบวก พอเราหมุนฟึบฟึบหมุน
อืม มันจะได้ยินเสียงแก๊สดังฟู่นะ
ฟู่เบาๆ
อ่า
พอเราได้ยินเสียงแก๊สฟู่เบาๆ ตรงแดงนี่แหละค่ะกด
ก็ไปตด เอ้ย ก็ไปกดที่ปุ่มสีแดง ไงเหม็นกันตายห่าอะไรเงี้ย เราไปกดที่ปุ่มสีแดงนะครับ ไหนลองกดให้ดูหน่อย
อย่างงี้
อันนี้ยังเราไม่ได้เกิด
นี่เรายังไม่ได้เปิดแก๊ส
อ่า
เออ
เหี้ยลิ้นพันกันชิบหายเลยวันนี้จริง
มันก็ <laughs> มันก็เลยไม่มีไฟ แต่ว่าเราจะสาธิตให้ดูแค่สาธิตให้ดูก่อน
ๆ อ่ะ
ว่าแค่นี้
ก็ติดแล้ว
ก็ติดแล้ว
ก็รอน้ำเดือดนะครับผม
ใช่
เดี๋ยวเราจะลองทดสอบจับเวลาดู ตามสเปคเขาบอกว่า สองนาทีสี่สิบห้า วิ
ใช่
ที่น้ำ ห้าร้อย มิลลิลิตร ก็คือเต็มแก้วอ่ะ
อ่า
โอเค เดี๋ยวลองทดสอบกันดูครับผม ต่อไปครับผม เราจะทดสอบกันว่าน้ำที่ ห้าร้อย มิลลิลิตร ครับผม ตามสเปคมันเลย มันจะเดือดที่ สองนาทีสี่สิบห้า วินาที เดี๋ยวเราลองเปิดแก๊สแล้วก็ดูกัน
โอเค เอาเลยไหม
เอาเลย
เอาเลยนะ
ก็ เหมือนเดิมครับ เปิดแก๊สก่อน มันจะได้ยินเสียงดังฟู่ๆนะ
ใช่
ปรับไปที่บวกครับผม แล้วก็กดแมกเนโต อ่า ไอ้เหี้ยกดไม่ทันเลย <laughs> เปิดสุดเลยนะ
อ่ะ กดยังกดเวลาแล้วใช่ปะ
กดละ อันนี้ก็เราก็ลองเปิดแก๊สสุดเลยนะ พอเปิดปุ๊บเราก็เริ่มจับเวลาเลย เมื่อกี้อาจจับไม่ทำประมาณวิสองวิแล้วกัน
อืม
แล้วค่อยบวกเพิ่มเข้าไป ก็เดี๋ยวนี้รอเวลาครับผม สองนาทีสี่สิบห้าวินาที ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วครับผม หนึ่งนาทีสิบห้าวิ
มีอะไรบ้างยัง
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น หนึ่งนาทีสี่สิบห้าผ่านไปผมจะได้ยินเสียงหม้อมันเหมือนน้ำมันเดือดปุดๆๆๆอะ
ใช่
ที่ตรงฝาตรงรูตรงนี้เราสามารถสังเกตได้ว่ามันมีควันหรือมีไอน้ำอะไรออกมาไหม
มองมองเห็นไหมก็ไม่รู้
เออมองเห็นไหมไม่รู้ ตอนนี้สองนาทีสิบสามวินาทีแล้ว
ยังไม่รีนี่
นี่ นี่ควันมาแล้ว อุ้ยเหี้ยปิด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 
บอกแล้วคือมันเดือดติดยังอ่ะ
ปิดแล้ว
คือมันเดือดสักพักแล้วนะแต่ว่าคือเรารอให้มันน้ำมันพุ่งออกมาเพื่อที่จะให้เห็นไงว่ามันเดือดจริง
เออ จะได้เห็น อ่า
จน
ซึ่งก็ มาไม่ทัน <laughs> ไอตรงนี้ครับผมร้อนมากนะก็จับกันนะเรามันระวังนะครับผมน้ำพุ่งออกมาอย่างที่เห็นเมื่อกี้ตกใจกันทั่วหน้ากันเลยทีเดียวนะครับก็จากที่จับเวลาได้นะผมตรงนี้ก็เป็น
เกือบไม่ทัน อืม ใช่ <laughs>
สองนาทีสามสิบเจ็ดวินาทีครับผม
ใช่ถือว่าเฉลี่ยกันกับกับที่เรา
ก็ บวกเพิ่มไปอีกสองวิก็สองนาทีสามสิบเก้า
อ่า
อ่าก็ถือว่าได้ตามสเปคนะครับผม ทดสอบถือว่าใช้ได้ครับตัวนี้เยี่ยมเลยก็ไม่ว่าจะไปทำอาหารต้มน้ำต้มกาแฟนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์เสริมของ PRIMUS LITE PLUS นะครับผมว่ามันใช้งานยังไง
โอเค
โอเคเก็บอันนี้ก่อนนะเหี้ยร้อน สำหรับอุปกรณ์เสริมครับผมที่อยู่ใน PRIMUS LITE ชิ้นแรกครับผมก็คือนี่เลยนะครับลักษณะมันเป็นเหมือน ตัวกลาง <laughs> เป็นพลาสติกครับผมที่มันสามารถพับแล้วก็กางออกได้
ใช่
ตัวนี้ครับผมเป็นตัวที่ใช้รองเตาแก๊สซาลาเปา
อ่าได้หลายไซส์เลยนะเนี่ย
นะครับผม ในมันสามารถใส่ได้หลายไซส์ในกรณีที่เราไปกางเต็นท์ในพื้นที่ที่มันเรียบๆนะครับผมเราต้องการความมั่นคงให้มันอยู่กับที่จริงๆอ่ะ
อ่ะลองใส่กัน ใช่
อ่าเดี๋ยวลมพัดแล้วไม่ล้มตอนเราต้มเราตอนแรกเราก็ใช้แค่อย่างนี้ไง
เออ
เราไม่ได้ใส่ตัวนี้เข้าไป
อย่างอย่างว่าเนาะเพราะว่าน้ำหนักมันก็เยอะเนาะมันก็เอ็นเอียงได้ใช่เราเพื่อความมั่นใจไม่ให้ล้มกับข้าวเราไม่เสียทิ้ง
อ่าข้างบนอาจจะโคงเคง อืม
วางแม่งเลยอย่างนี้
ใส่ไว้อย่างนี้เลยครับผมตัวที่พลาสติกมันอ่ะมันจะเป็นเหมือนแง่งล็อกกับตัวเตาแก๊สซาลาเปา
ก็ก็คือแบบ
มันก็จะดูมั่นคงอ่ะ
ดูมั่นคงกว่าเดิมเยอะ
ใช่
นี่
ก็
อันนี้ไซส์เล็ก
อืม
ไซส์ใหญ่ได้ไหม
ไซส์ใหญ่ก็ได้
เออ
อ้าวทำไมต้องกูไป
เอา
<laughs> ถามกู
ลองอันบนสุดนะ
เออ
อ่ะ
เนี่ยมันก็จะล็อกอยู่อย่างนี้เลยนะ
เฮ้ยได้เว้ย
นี่ มันก็จะล็อกอยู่อย่างนี้เลยนะมันก็ไม่หล่นด้วยนะเนี่ย
เออ บา
มันก็ล็อกอยู่แค่นั้นเอง
เอ้ยก็ดีนะเว้ย
อืม
ซึ่งแก๊สซาลาเปามันมาตรฐานทุกแบรนด์อยู่แล้ว
ใช่
ขนาดอย่างนี้
ใช่
ทุกแบรนด์
ก็ ถือว่ามั่นคง ตัวนี้ก็ชิ้นแรกครับ มีประมาณนี้แหละ ไม่ได้ใส่อะไรได้เพิ่ม
อืม ประโยชน์ของมันคืออย่างนี้เลย
ลองฐานมัน ชิ้นที่สองครับผม ก็เป็นเชือกที่เขาแถมมาให้กับตัว PRIMUS LITE PLUS นะครับผม
มีประโยชน์ยังไง
คล้ายๆกับตัวแรก แต่ว่ามันใช้งานแบบคนละแบบ ตัวนั้นนะครับผมไว้วางสำหรับพื้นที่ที่มันเป็นพื้นราบ แต่ถ้าเกิดเราไปกางเต็นท์แคมปิ้งเดินป่าหรือแล้วมันพื้นที่มันไม่อำนวยกับการวางเตาอ่ะ
อืม
อ่า ตัวนี้ครับผมเอาไว้ช่วยด้วยการห้อยแล้วต้ม
นี่ ยกแม่งเลย
เออ ต้มแบบห้อย
เออ
งงมากแม่งมีอย่างนี้ด้วย
คลาสสิก
เออ นะครับ ที่ปลายของเชือกครับผม ทั้งสองด้านนะ อันนี้ผมชูขึ้นมาทั้งสองด้าน ฝั่งหนึ่งครับผมจะเป็นห่วงทั้งสองอันเลย แต่ฝั่งหนึ่งจะมีตะขอไว้สำหรับเกี่ยวเชือกหรือเกี่ยวต้นไม้ด้านบน
อ่ะ
อ่า ซึ่งวิธีเกี่ยวก็ไม่รู้จะบอกไงวะ เกี่ยวให้มันเกี่ยวให้อยู่อ่ะ <laughs> แค่นั้นแหละ
เออ
แต่
ก็ซอส
แต่ตอนใส่นะครับผม คล้องเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็เอาหูตะขอเกี่ยวเข้าไปด้านใน แล้วก็ดึงเลย มันก็จะเป็นอย่างนี้
อ่าฮะ
อ่า อันนี้จริงปลายเชือกตรงนี้ครับผมจะต้องไปเกี่ยวกับเชือกด้านบนหรือต้นไม้ด้านบน
ใช่กับต้นไม้อ่ะสมมติว่าเป็นต้นไม้อย่างนี้ใช่ป่ะ
อ่า สมมติเธอเป็นต้นไม้
อ่ะสมมติแขนเป็นต้นไม้
อ่า
คือคือแล้วแต่เราจะออกแบบเลย
อ่ามึงเป็น ต้นไม้นะอ่า
เออ
หนักชิบหาย
เออ
<laughs> นี่ครับ นะ แข็งแข็งไว้ก่อนนะ
<laughs> อืม
เออ เก่งๆไว้นะ นี่ครับผม มันก็อาจจะแขวนแล้วห้อยอยู่ประมาณนี้นะ
เออแล้วแต่เราจะมัดเลยอย่างเงี้ย
อ่า แล้วแต่เราจะมัดก็มัดให้อยู่แหละ แล้วก็เปิดต้มอย่างนี้ได้เลยนะครับผม
ใช่
พอต้มเสร็จครับผม ตอนห้อยอยู่ก็สามารถเทอย่างนี้ได้เลย เทน้ำใช้ได้เลยครับผม ก็ถือว่าโอเคนะ
อืม
เชือกก็มีประโยชน์อยู่ จริงๆจะใช้เชือกอันไหนก็ได้ แต่อันนี้เขาแถมมาให้ แล้วก็เชือกนี้ไปใช้มีตะขอด้วยครับผม อุปกรณ์ชิ้นที่สองก็มีประมาณนี้นะจ๊ะ เมื่อยไหม
อืม
<laughs> ต่อไปครับผม อุปกรณ์ชิ้นที่สามนะครับผม เป็นอะแดปเตอร์ มันจะติดอยู่ที่ตัวสายคล้องของมันอยู่แล้วครับผม สามตัว ส่วนอีกตัวนึงอ่ะ มันเป็นสำหรับตัวพวกนี้หายไปตัวนึง มันสำรองได้แค่ตัวเดียวนะครับผม เพราะฉะนั้นทางที่ดีอย่าให้สามชิ้นนี้หายดีที่สุด เพราะว่ามันหาซื้อไม่ได้ด้วย มันเป็นอะแดปเตอร์ที่ใช้สำหรับต้มหม้อชนิดอื่น
ใช่
อ่า โดยที่อะแดปเตอร์ตัวนี้ครับผม มันจะไปต่อพ่วงกับหัวเตาตัวนี้
อารมณ์แบบบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยกูซื้อมาแพงขนาดนี้แม่งใช้ได้แค่กับหม้อของมันเองเหรอวะ
อ่า
เปล่า
ใช้กับหม้ออื่นก็ได้โดยแต่ต้องมีอะแดปเตอร์ตัวนี้นะ
ใช่
ต่อนะ
ใช่
เดี๋ยวลองต่อให้ดูมันเป็นยังไงฮะ ที่อะแดปเตอร์มันนะผม มันจะเป็นเหมือนน็อตตัวผู้นะ มีเกลียวอยู่ด้านหนึ่ง ฝั่งด้านหนึ่งเป็นตัวที่จับ
แกต้องทำอย่างนี้เว้ยแกต้องทำอย่างนี้เหมือนเหมือนที่เขารีวิวกันไง
นะครับ อ่า อย่างนี้เหรอ
เอออย่างนี้มองเห็นปะ
ช่วยไหมเนี่ย บังหน้ากูด้วย อย่างนี้ครับผม <laughs> เนี่ยนะ ฝั่งหนึ่งมันจะเป็นเหมือนเกลียว แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นที่จับ ก็หมุนลงไปที่หัวเตาครับผม ส่วนที่หัวเตา มันจะมีอยู่รูสามรูพอดีเลยเห็นไหม นี่มีรูหนึ่ง รูสอง รูสามครับ ก็จะเอาอะแดปเตอร์ตัวนี้ครับผม ไปต่อที่เตา เราก็หมุนเข้าไปเลยครับผม นี่ ปืบปืบปืบ ล็อกแค่อยู่นะ มันอยู่เลยแล้วเราล็อกไปแน่นๆก็อยู่เลย หลังจากที่เราหมุนล็อกไปแล้วครับผม มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ อ่า
<laughs> มหัศจรรย์พีมัด
พิมพ์มาจากตรงไหนวะเหี้ยมันก็แค่น็อตต่อลงไปเนี่ย แล้วหม้อครับผมที่เราจะใช้ต้มก็ นี่ครับ
หม้อบ้านๆเลย
หม้อบ้านๆหม้อที่บ้านกูนี่แหละ
<laughs>
เดี๋ยวเราจะลองใช้อันนี้ครับผมลองต้มน้ำดูแต่เราคงจะไม่จับเวลานะ
เพราะเออเพราะว่าเขาก็ไม่ได้บอกสเปคนี่
ใช่
อืม
โอเค
เฮ้ยเยอะไป
พอยังห้าร้อยมิลลิลิตรไหม โอเค
ซึ่งมันก็อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม
ก็อยู่
เฮ้ยอยู่
มหัศจรรย์ว่ะ
มหัศจรรย์ละพันเซล
ก็หลังจากที่เราใส่น้ำปุ๊บก็เอาขึ้นตั้งอย่างนี้ได้เลยนะมันจะเป็นเหมือนแกนแค่เอาไว้ตั้งเฉยๆอ่ะ
เออก็คือที่มันมีต้องมีแกนเพื่อเอาไว้ตั้งเพราะว่ามันตั้งกับอันนี้เลยไม่ได้
อ่าไฟมันแบบว่ามันไม่ไม่มีช่อง
มันมีช่องระบาย
ให้ไฟใช่ส่วนวิธีการเปิดก็เหมือนกับตอนที่เราใช้หม้อของพีมัดเองครับผม
ใช่
โอเค ตกใจนะครับผมนี่ครับก็มีประมาณนี้นะหม้อมันก็ใช้ไม่ยากเลยนะ
เออ
เฉพาะแค่หัวเตานี่ก็คือสามารถอะแดปเตอร์ไปกับหม้อชนิดอื่นก็ได้ด้วย
รอเดือดแล้วทีเนี้ย
เฮ้ยเดือดแล้วเหรอ
ล้าง
ไม่ยอม
เฮ้ย
ยังไอ้เหี้ย มันก็ตกใจ หลังจากที่เรา test การทดสอบไปเดี๋ยวเราจะลองชั่งน้ำหนักมันดูครับผมว่ามันเบาขนาดไหนนะก็ตัวหัวเตานี่ครับผมสามารถใส่ไปในหม้อได้เลย
ใส่ยังไง
ก็ใส่ลงไปตรงกลาง
เอา กำลังจะทำให้ดู
ใส่ลงไปในหม้ออย่างนี้ได้เลยครับผมอ่าแล้วก็เอาฝาปิด
ก็เดี๋ยวเราจะมาชั่งน้ำหนักเฉพาะตัวหม้อกับหัวเตาก่อน
อ่าว่ามันหนักเท่าไหร่นะครับตามสเปคเขาบอกว่าสามร้อยเก้าสิบกรัมซึ่งก็ถือว่าเบาอยู่แล้วนะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะชั่งด้วยตัวเครื่องชั่งน้ำหนักมือตัวนี้ครับผม ก็ได้มาตรฐานสากลโลกนะครับผมเป็น
สากลโลกเลย
เป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์นะ เท่าไหร่ เป๊ะเลยเหรอ
ศูนย์จุดสี่สี่
อ่านี่ นี่ครับ ศูนย์จุดสี่สี่ ก็ประมาณสี่ร้อยสี่สิบกรัมก็มันก็อยู่ในประมาณนี้แหละไม่ไกลไม่ไกลเมื่อกี้เราต้มน้ำไปด้วยไงอาจจะเปียกน้ำ นี่ไงผ้าเราเปียกน้ำอยู่ เป็นไปได้ ศูนย์จุดสี่สี่
ก็ถือว่ายังพอรับได้
ก็พอรับได้นะก็ไม่ได้หนักมากอีกอย่างหนึ่งครับผมเป็นทริคของตัวหม้อตัวนี้นะครับผมที่จะสามารถหม้อกับเตาแก๊สเตาแก๊สซาลาเปาเนี่ยไปในตัวได้เลยเพื่อประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บ
ก็คือมีหม้อมีหัวแก๊ส
แล้วก็มีเตาแก๊สอ่า
มีเตา เตาแก๊สซาลาเปา
ใช่ต้องเป็นเตาแก๊สซาลาเปาเท่านั้นนะรวมอยู่ในตัว แล้วก็ใส่ได้แค่เนื้อขนาดหนึ่งร้อยกรัมไม่ใช่หวย
<laughs>
ก็คือเอาเตาแก๊สซาลาเปาเนี่ยครับผมใส่ไปในตัวนี้ตัวหม้อได้เลย นี่ก็ใส่ใส่อย่างนี้เลยใส่แบบคว่ำลงไป
ใส่แบบไหนก็ได้มั้ง
เหรอ เนี่ยก็เห็นปะ อยู่เลยทีเดียวเอาปิดฝาให้ด้วย มันพกพาง่ายนะจากที่ใช้มาจริงๆนะ
ก็คือเมื่อกี้
เนี่ย
เนื้อที่เท่าเดิม
เนื้อที่เท่าเดิม
แต่แต่ว่าได้เก็บแก๊สซาลาเปาเพิ่มขึ้นเนื้อที่เท่าเดิม
มันก็ประหยัดพื้นที่ไปเลยในตัว
ใช่ประหยัดพื้นที่กระเป๋า
สำหรับนักเดินป่านี่ก็คือ work นะ ไปสองคน อะไรอ่ะ
ชั่งน้ำหนักสิครับ
โอเค เดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักดูโดยที่มีเตาแก๊สซาลาเปาเพิ่มมาแล้วก็มันเพิ่มอีกประมาณร้อยกรัมอ่ะมากโอเคเดี๋ยวลองลองชั่งนี้ดูก่อนเท่าไหร่ จึ๊บ
ศูนย์จุดห้าแปด
ใกล้เคียง ใกล้เคียง
เดี๋ยว
หนักน้ำ
มันเริ่มอีกแล้วเหรอ
น้ำที่ผ้า นี่ครับผม น้ำหนักเตาหม้อรวมแก๊สซาลาเปาด้วย
ก็บวกลบแล้วกัน
ประมาณนั้น
เปอร์เซ็นต์ error
อืม เปอร์เซ็นต์ error จากมือสั่นด้วยเมื่อกี้
<laughs> เปอร์เซ็นต์ error จากเครื่องชาตาช่างด้วย
ช่างก็มือสั่น เครื่องช่างด้วยนะครับผมก็ใกล้เคียง
อืม เออ
ประมาณครึ่งโลก็ถือว่าโอเคนะ
เออ ก็ก็ไม่ได้เหลือบากกว่าแรง
พก พกเล็กกระทัดรัด ในนี้ครับผมเราไม่ได้พกพวกอุปกรณ์เสริมไปด้วยแหละนะพวกอุปกรณ์เสริมจริงๆพวกนี้เราจะพกไม่พกก็ได้
ใช่
แต่จากที่ใช้งานมาจริงๆอ่ะ
อืม
ก็ไอ้พวกนี้จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะเพื่อลีนน้ำหนักเราไปในกระเป๋าด้วยนะครับผม
ใช่ อืม สำหรับหลายคนนะคะ อาจจะสงสัย
อ่า
เรื่องราคา
เจ้าตัวนี้นะ ก็คือนอกจากมันดีทุกอย่างเลย ตอนนี้ดีทุกอย่างเลย
สำหรับราคานะคะ
อ่า
สี่พันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะตัวนี้
นักเดินป่านะผมที่ชอบพกพาอุปกรณ์ที่เป็นสายเบาแล้วกันครับผม เจ้าตัวนี้ก็น่าจะถูกชะตาถูกใจเลยทีเดียว เพราะว่ามัน full function ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะต้มน้ำต้มอาหารหุงข้าวอะไรได้หมดเลย การพกพาได้สะดวกประหยัดพื้นที่ในกระเป๋าอะไปได้เยอะเลย น้ำหนักก็ไม่เท่าไหร่ ห้าร้อยแปดสิบ กรัม จากที่เราวัดอ่า
โดยประมาณ
โดยประมาณนะครับผม สำหรับปะป๋าพาเที่ยวครับผมช่วงป๋ารีวิว ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับปะป๋าพาเที่ยวด้วยนะครับ และครั้งหน้าป๋าจะรีวิวอะไรให้ดูนะครับผมก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หวานต้นจืดปลายก็ต้องมีคำอธิบาย
Slowly kisses passing by the river. I've been missing your strawberry kiss.